ฮัลโหลสวัสดีทุกๆคนด้วยนะจ๊ะวันนี้มาอยู่กับ G สล็อต นะ วันนี้เราจะมาเล่น Mahjong Ways สองกันนะทุกคนไปดูดิ มาเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะวันนี้เราจะมาเล่นกันทุนห้าร้อยบาทนะ เราจะปั่นมายี่สิบไปเลยทุกคนมันต้องมาจุกจุกจุกไหมล่ะมึง ยังไงอือโอ้โหยวายจะอุ้ย เราจะคูณห้าไป ไฟฝัน ไฟฝันคูณห้ายังไงเอ้ยช่องสองไม่มาวะ ยังไง จะ อุ้ย จะเป็นผลไหมจะเป็นผลไหม เฮ้ย เกินไปแล้ว อือหือ ยังไงสิ โอ้โห เอ้ยดอกนี้ไป ไปไปยาวไป ยาวอีกขออีกอือหือหยุดที่ตรงนี้ หยุดหยุดชีวิตหยุดชีวิตจริงๆทุกคนยังไงโอ้โห วายโคตรสวยดอกนี้มามึงมามึงมา โอ้โห ทุกคน ดอกนี้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองอือหือคุณพระไอ้เหี้ย อือหือเกือบน้ำตาเล็ดแล้วนะเมื่อกี้โอ้โหดูดิดู มาขออีกขออีกหนึ่งขออีกหนึ่งอือหือ ขอนั่งนะโอ้โหสองร้อยสองบาทนะดานี่เฮ้ยมันให้เยอะแล้วเดี๋ยวขอลดไม้ก่อนนะทุกคน <laughs> นั่นไง ก็แซมเปิลไปอุ้ยแถวสองน่าจะมานะ ยังไงพี่ ยังไงให้หรือยังจะให้หรือยังจะมาแล้ววะ มาเมามาเป้าโอ้โหย ยังอะ เดี๋ยวรอ มาหรือยังล่ะโอ้โห ยังไงยังไงต่อโอ้ย มา ไหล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 โอ้โห ไม่ไหลให้นะ จ้ะโอ้โห อืมมามาหน่อย มา มาหน่อยอืม เกินไปแล้วยังไงล่ะ ยังไงล่ะเอ้ยจะมาแค่ตอนอันเดียวเหรอ เดี๋ยวเจอไม้ร้อยเดี๋ยวเจอไม้ร้อยขอร้องอือหือยังไงยังไงตานี้ละมึงตานี้ละมึงเอ้ย ยังไงแล้วโอ้โหไม่ไหลวะ อืมอย่าให้มีน้ำโห ปรับไม้ใส่แม่งเอ้ยยังไง ยังไงล่ะ มันต้องสักช็อตแบบบึ้มบึ้มนะ ต้องมาวะไม่มาไม่ยอมนะ ฮึบโอ้โห โอ้โหโคตรสวยนะ ยังไง สี่เหลี่ยมนี้จะมาไหม อืม ขอเหอะ ขอเหอะ โอ้ โอ้โห มาไหม มาไหมพี่ปึ๊ด ทำไมมันไหล มันหมุน หมุนนิดเดียวเองวะ เอ้ย เกินไปแล้วนะ ฮึบ มายี่สิบได้สองบาททุกคน อือฮือยังไง มาไหมจะจะแบบอือไหนเหี้ยไม่เข้าเลยใช่ไหม สี่สิบดิ อึบ มา มาเฮ้มาหน่อยอื้อห้ามาไปค่ะ โอ้โห ไอ้เหี้ย ก็เป็นท้ายอย่างนี้นะ โมโหวะ ไหนดิ เอ้ย ต้องสักทีแล้ววะ ไม่เข้านานแล้ว เอ้ย มา มา มาไหม โอ้ย ไอ้เหี้ย ไม่ไหลวะ เอ้ย ยังไง จะไหลหรือเปล่าทุกคน อือหือ เอ้ย ยังไงล่ะ ยังไงล่ะเอ้ย อื้อหืออื้อหือมาไหม มาไหมเอ้ย สวยงาม ยังไงต่อ โอ้โห ยังไง ขอช็อต ขอช็อตสวยๆ ช็อตสวยๆ เออ ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ โอ้โห วายสามตัว โอ้โห ในที่สุด ในที่สุด โอ้โห ทุกคนสำลักน้ำลายอะโอ้โห สามพันแปดร้อยห้าสิบไอ้เหี้ยหายใจไม่ทันเลยทีเดียวเชียวนะดอกนี้ อือหือโคตรสวย เอ้ย กดผิดกดผิด ขอโทษ มา มา เป็นไง อือขอ ขอเหอะ มาเหอะ มาเขาเหอะเอ้ยอย่าหลุด อย่าหลุด ขอร้องอย่าหลุด โอ้โห มันเล่นกูอีกแล้ว อุ้ย มาอะไรนี่ละมึง อื้อเป็นไง เป็นไง โอ้โหสวยมากทุกคน มา ยังไงต่อ ไหลไหมอื้อ สวยงามนะ อือฮือดอกนี้ แปดร้อยเก้าสิบไปดิ มึง มันต้องไม่ให้อีกแน่เลยเนี่ย ขอลดไม้นี่สักนิด ฮึบ อือหือ ยังไง อุ้ยได้เฉย ไอ้เหี้ย มา ฮึบ อือหือ โอเค ไป ลุยกันต่อ มา เฮ้ย จะมาไหม เฮ้ย ยังไง ยังไง โอ้โห โคตรสวยดอกนี้ เฮ้ย ทุกคน ทุกคนมันเป็นยังไง เฮ้ย เจ็ดร้อยสิบห้านะ โอเคนะ ห้าพันห้าร้อย ดีตอนนี้ ทุนของเรา ห้าร้อย นะ ได้กำไรมา ห้าพัน ทุกคนสำหรับวันนี้ โอเค สำหรับวันนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน ถ้าทุกคนอยากให้จีเล่นเกมไหนสามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกได้เลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย